แต่ว่าสงสัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บุญธรรมนำโชคก็ได้เดินทางมาที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับ หรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันนะครับ
บอกมาก
วันนี้ก็มีความโชคดีนะครับ
อยากโยมกลับมาตั้งแต่
มีญาติธรรม
ไหน
ที่นำแม่ตะเคียนมาจากอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ
เอาไปนัดหมายเด้ ตามจริงเวลานี้ไม่ค่อยมีคนหรอก
ตอนนี้ปู่กำลังอัญเชิญเจ้าแม่ตะเคียนสบายเงินสบายทอง
ช่วงเช้าก็เยอะ เช้าวันเสาร์อาทิตย์
มาที่สำนักสงฆ์อำไพวันนะครับ
โอ้เก่าแก่ครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่เป็นบวงสรวงดอก คือแจ้งรับเพิ่นคือไอ้เพิ่นฮู้จักหม่องจักที่ จักบวกจักว่างจักบ้านเพิ่น
นี่ก็เป็นบรรยากาศญาติโยมคอยต้อนรับ
สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขราตเตจันตริเกวิมาเนติเประเทคาเมจรุปนาคานิเกวตุมเจเตภุมาจยันตุเทวจระทราวิสมิยกะกันทัปปนาคา
เจ้าแม่ตะเคียนกันนะครับ
จิตนันตาสนิเกยังมุนิวรวจนังสาธโบเมสุนันตุ จาการยนากุสุมังกรยันติเดอขออัญเชิญ เจ้าแม่ตะเคียนเนาะ พี่น้องแม่นบ่ ผู้ใดเป็นพี่ผู้ใดเป็นน้อง ต้นใหญ่เป็นพี่ต้นน้อยเป็นน้องเนาะ แม่ตะเคียนสองพี่น้อง หรือว่าแม่สองนาง หรือว่าแม่สบายเงินสบายทอง จักแม่นบ่แม่นดอกสมมุติบัญญัติให้ซื้อมันคือดอกเนาะ คือมันแล้วเดี๋ยวอ่อนก้อนเดี๋ยวเนาะอันคือกีฬากูเลยสิเอาแม่นบ่ จากกาตาเยนากูตุมังกเรียนตีเด้อขอเชิญแม่ตะเคียน มาอยู่ วัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัน ปกปักรักษาวัดวาศาสนาดูแลวัดวาศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ ญาติโยมทางอำเภอบ้านผือก็ได้มีศรัทธา ได้นำแม่ตะเคียนมาฮอดหมองฮอดที่ฮอดบวกฮอดร่างเราเด้อขอเชิญแม่ อยู่น้ำลูกน้ำหลานนี่แหละ ให้กินให้พรลูกหลาน ผู้ที่มากราบมาไหว้หลวงพ่อพระพุทธรูปใหญ่สักการะบูชาแล้วก็สิมา ขอพรแม่เพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมี ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์ ได้ปกปักรักษาศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน และปกปักรักษา แม่ตะเคียน มีความสุขความเจริญหายทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงบังเกิดดีสิริมงคลนอกในใส่ขวา บนล่างไปยังไงด้วยนะจิตใจกายสังขาร โอกาสาจาการยนาโกสุมังกรยันตินากาโสมังกรยันตินากาโสมังกรยันติโอกาสาการยนาโกสุมังกรยันติ หมายคือบอกไว้แต่ละคำตัว ผมบอกไว้แต่มันเป็นอุปมาอุปไมยเอา โอกาสนากาสุมังกเรียนปีสากาตังเกวานังสันติ ก็อย่าเห็นนั่นนี่เด้เนาะ อันนี้ไหม
อย่างปู่
อันป้ายทะเบียนเนาะ ป้ายทะเบียนอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลัง
มันเฮียค่ะ
มันเฮียโดนหรอบ่
โดนเติมแล้วท่านหัว
บ่ ป้ายมันเท่าไหร่
บอกแม่ไป 818831
ว่ามันออกไปเพราะอย่างเนาะเดี๋ยวถ้าข้างหน้าเนาะว่าท่านออกเนาะ โอกาสนากาสุมังกเรียนตีขออัญเชิญเด้อแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนสองพี่น้องของแม่ตะเคียนสองนาง แม่ตะใบตะใบเงินตะใบทอง มาอยู่วัดสว่างธรรมบันดาลคือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันบ้านยางงามตำบลบงไก่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร หากว่าผู้เอามากก็ดีญาติโยมที่นำแม่ตะเคียนมากก็ดีหรือว่าญาติโยมที่มา ร่วมในมื้อนี้วันนี้ก็ดีมาโดยบ่ได้มานัดหมายโดยบ่ได้บอกกันล่วงหน้า หากว่าผิดพลาดประการใดกับแม่ตะเคียน พวกลูกพวกหลานทั้งหลายก็ขอโทษขออภัยขอขมาลาโทษ ด้วยกายว่าใจบ่ให้มีบาปบ่ให้มีกรรมบ่ให้มีเวรบ่ให้มีภัยบ่ให้มีโทษ ขอให้แม่ตะเคียนได้อโหสิกรรมให้ลูกให้หลานบัดนี้ให้พรลูกพรหลานเด้อในมื้อนี้วันนี้ ให้พรลูกพรหลาน สิให้หยังก็ให้สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดสิทำหยังก็ทำให้เกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคลให้วัดวาศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ และขอให้ญาติโยมที่มาในมื้อนี้วันนี้มีความสุขความเจริญหายทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง มีโชคมีชัยสากรยานาโกตุมังกรยันปีพุทธังธรรมังสังฆังรักสมรักษานากาเสเกรยันปี และเรานาคีนาคานาคะนาคานาคราชก็ดี นากาสมมังกรยันปี ลูกขาเทวาก็ดีอันนี้เป็นลูกค้าเทวดาเด้ ที่ประจำอยู่น้ำต้นไม้ ลูกค้าเทวดาโบราณพ่อแม่เขาถือ คันมิดต่อไม้ต่อยังกับก้นออกเนาะอยู่น้ำบ้านนะคือเขาบ่อยากเหยียบบ่อยากย่ำเพิ่นนะความหมายแต่ว่ามือนี่ก็เดี๋ยวไว้ธรรมดาแล้วกันเด้อแม่เด้อ อันตุ้มมือนี่มีโศกมีไส้เขาถึงไม่เฮ็ดให้ดอกแนวอันตอนนี้ก็ <laughs> อยู่จังไดก็อยู่แล้วก่อน เด้อ เขาสิมายอขึ้นให้เพียงเอวดอก แต่ว่าเขาบ่ข้ามดอก ตอนนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ สักกายนาอาโกสุมังกริยันตินาหาพุทโธธัมโมสังโฆยะขออัญเชิญ มาหอดหมองหอดที่หอดบวกหอดว่างแล้วมื้อนี้ลูกหลานทั้งหลายก็ได้เก็บดอกหมอกดอกไม้ แล้วก็ผลไม้ มาให้แม่เฮานี่แหละแม่ตะเคียนเฮานี่แหละเด้อให้ได้ เมื่อได้รับแล้วก็ขอให้เกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคล ลูกเต้าเราหลานที่มาในมื้อนี้วันนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ มื้อนี้แนะนำผลไม้รากไม้มาให้แม่เฮาแล้วก็พวงมาลัยมาให้แม่เฮาก็คือสิดีใจเกิดสิริเกิดมงคลเด้อแป้งก็มีลิปสติกก็มี มีเมื่อป่วนกูแนวสกตาเกยนากาสุมังกรยันตีนากาสุมังกรยนาอากาสุมังกรยันตีนาบังเกิดพระเจ้านากาสุมังกรยันตีเปิดดีเปิดงาม เปิดสิริเปิดมงคลเปิดบุญเปิดวาสนาให้โยมเด้อแม่เอ้ยสมังกรยันตีเปิดสิริเปิดมงคลเปิดบุญเปิดวาสนาให้ญาติโยม เปิดบารมีให้ญาติโยมเปิดหน้าที่การงานการเงินของญาติของโยมมีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามให้บุญ สากาดายนากูสุมังกรยันติโสมังโลกังบุพาเทนตุอภามุตโตวจันติมาราชานุราชนะราชนัง สากายันติชยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังจิโยโหหิจามังกะเลียปราชิตปัลลังเกติสีเอาไปปักไว้หนาเมธรณีก็ได้ อวิเวเกตาพระพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนักตังสุมังคลังสุปปาตังสุดีตังสุขโนสุโมโตจตุยิสัง ธรรมจาริสุปรักขินังมโนกัมมังปณิติเตปรักขินานิกัตวา นาลพันไตเสปรักขิเนสาการยนาอุปุสุมังกะเรียนติ เอาพวกมาได้มาฟังให้เพิ่นในพ่อบอก โอ้ยมาหาหลอดเด้อ เอาจุดรวมนะบอกเก้าคนเด้อ จุดรวมนะผู้ละเก้าดอกเอา ไปฟังไว้แล้วมันก็ได้ เรื่องของมาให้แล้วเอาแม่เอ้ย
ญาติธรรมก็มารับขวัญของเจ้าแม่
มากับลงมางาม
สองนางนะครับ สบายเงินสบายทองนะครับ
โอ้คือความเดี๋ยวเนาะจะมันถือแก่เนาะ ยืดยืดกระท่าให้ได้บัดนี้เอาบ่ เอาค่าดีดีไงวันนี้ เอาค่าดีดีไงวันนี้
มาดีแต่เพื่อน ราคาดีเดี๋ยวเพื่อนได้พันเอาสิได้มีโชคเอากลับไปมาขีดนะ อะไรครับพวกเราอย่าคว้างอ่ะ พวกเราเห็นเลขวะเอาเบิ่งเลขให้แม่ดู ได้เห็นตัวไหน
เนี่ยท้าหมองปาก
เห็นบ่เห็นบ่
ท้าเส
เห็นเลขยัง
มัด ท้าปากท้าปาก
เห็นยังเลขยัง
นั่นละ
เลขยัง
เออทั้งหมด ข้องเนี่ย นี่ละ
ไปหาตาไปเป็นน้ำตา
ไปเนี่ย ไป
น้ำตาเด้อแม่สิไปจุด
เออนี่ละ
หาตาหาตา
เอ้ยนอน
รู้จักมันปาก
ท้าลิปสติกนะ เออ
เห็นหรอบ่ มาตากนี่เดี๋ยว
ตอนนี้ก็มีญาติโยมญาติธรรมนะครับนำดอกไม้ธูปเทียน ไปไหว้เจ้าแม่สบายเงินสบายทองนะครับ
พักน้ำ
เพื่อขอโชคลาภในงวดวันที่
มา
1 พฤศจิกายน
มา
2563 นะครับ
เดี๋ยวสูบมากกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ
ยากไป
เด้อมาอยู่วัดเด้อ
มา จุดธูปเก้าดอกอธิษฐานมึงด้วย ให้มีความรู้สึกเลยดอก ไม่ให้มาลงดอก ให้มีความรู้สึกซื่อๆได้ มีความรู้สึกดีๆก็บอกแน่น่ะ อย่าอ่ำไว้เลย มีความรู้สึกซื่อๆบอกคนนะ บ่ได้ให้มาลงหมดตัวหรอก มีความรู้สึก เอาเนี่ย ถูกว่ามาอีกคนละเก้าดอกผู้ใดอธิษฐานอธิษฐานเอาให้ไม่ออกน้ำนั่น ออก ปักไปน้ำเงาไม่ก็ได้ อธิษฐานเอา ลูกค้าเทวดา ฮะ เขาก็เห็นดอก เขาก็ยืมหมดดอกเลย บังเด้อบังเด้อ ถูกปักน้ำเงาไม่ก็ได้เด้อ ปักของน้ำไม่เท่าไหร่ก็ได้ปักของเงาไม่ก็ได้ อย่าปักน้ำเดินเด้อคนเหยียบ
ท่านผู้ชมก็ตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกันนะครับ ขอพรจาก เจ้าแม่ตะเคียน ปู่ท่านตั้งชื่อให้เป็นตะเคียนเจ้าแม่สบายเงินกับเจ้าแม่สบายทองนะครับ เป็นพี่น้องกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ไปด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ ญาติธรรมมาช่วยกันอธิษฐานขอพรจาก เจ้าแม่สบายเงินกับเจ้าแม่สบายทองนะครับ
ที่ไปนั่ง
เป็น
จะเป็น 2อะครับ
รถไป
สองบ่ครับ เป็น52เนาะครับเนาะครับ
ครับ แต่ YouTube ยังได้225มา
ในถูกมาผมทายว่าท่านเมื่อกี้พังก่อน
<laughs> 225 อยู่ในธูป
ว่าจะทาย
ธูปอยู่นี่
ครับ
เสียบอยู่แตงโม
ครับ
นี่เพิ่นก็เห็น52กัน
อยู่นี่ก็52นะครับเนาะ อุ้ยมองไปอยู่นี่ก็เห็นนะเด้อเนาะ52
เห็นบ่ครับ
ครับ อุ้ย เอ้า
เราสิเฮ็ดให้เห็นนะครับ
อุ้ย52ชัดๆไหม ผมแนมจริงไหม
มันสิแวบ
ครับ
ๆ
ท่านผู้ชมครับผมมองไปไกลๆก็เห็น52แบบชัดเจนเลยครับ
ตามมาเบิ่งสิเห็นเลย
เอ้าผมมาอยู่ใกล้ผมไปเบิ่งไกลๆบ่เห็นไหมผมมาอยู่ไกลๆเห็นไหม
นี่ยุ่งสิเห็นนะ
ครับ
แต่หน้านั่นก็เห็นแบบมันได้อยู่เป็น52
ครับ
เห็นว่าสังเกตว่าไงครับผมเห็นอยู่ดิ
เด้อห้าวันตกมันตกมัน นะเฮา ไปหอดชัยภูมิคำเด้อ
โอ้ก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีไปด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมครับรถที่นำเจ้าแม่สบายเงินสบายทองมาก็เป็นทะเบียนรถ 8831 นะครับ ก็ไปขอกับเจ้าแม่นะครับ ก็จะได้ตัวเลขนำโชคเป็นเลข 2552 นะครับ ท่านผู้ชมก็จดไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้บุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ